สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องหมากครับ สวัสดีครับ ออดี้ครับ ออดี้ครับ สวัสดีครับ ได้ปลาไหม ได้ปลาไหมครับ ได้ปลากี่ตัวครับ ออดี้ครับ ออดี้ครับ น้องหมากครับ อ้าว ออดี้ก็จะลงน้ำแล้ว อ้าว อ้าว ออดี้ลงน้ำแล้วครับ น้องก็เล่นน้ำ พี่ออดี้ก็จะลงน้ำ ได้ปลาหรือยัง ได้ปลาหรือยัง ไหนให้ยายดูสิ ให้ยายดูหน่อย ไหนดูดิ ให้ยายดูดิ ได้กี่ตัวครับ อือหือ ได้หนึ่งตัวน้อยๆ เอาไปใส่บ่อไป เดี๋ยวตาย เอาไปคืนแม่มันไป นู่น เอาไปคืน เออ คืนแม่มาเลย เขาตักปลา ได้ปลาตัวน้อยๆ เอาตักใหม่ ตักเอาตัวใหญ่ๆ ตอนเย็นๆ บรรยากาศดีดี ลมพัดเย็นสบาย ลมพัดเย็นสบายครับ ออดี้เอ้ย ออดี้ครับ ออดี้ครับ สวัสดีครับ ได้ปลากี่ตัว ไหนให้ยายดูหน่อย เอาไปตักอีกเร็ว ไปตักอีกปะ ไปตักอีกปะ ตักให้ได้ตัวใหญ่ๆ ลมพัดเย็นสบาย ลมพัดเย็นเย็นจ้า ตอนเย็นเย็น น้องหมากก็ตักปลาอยู่ในอ่างในบ่อ ปลาพ่อตายหมดเลย น้องหมากเล่นปลาพ่อตายหมดเลย เดี๋ยวพ่อจะเปี้ยนะ เดี๋ยวพ่อเปี้ยนะ เดี๋ยวพ่อเปี้ยนะ เอาตักเลยจ้า ตักเลยจ้า วิชชิ่งตักปลาเหรอ ไม่ใช่วิชชิ่งตกปลาใช่ไหม วิชชิ่งตักปลาของน้องหมากจ้า <laughs> เจอแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้ามกินนะ กินไม่ได้นะ กินไม่ได้นะครับ กินไม่ได้ห้ามกินนะครับ ครับ ออดี้เอ้ย ออดี้ ดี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  อ้าว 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 มิดแล้ว จมมิดแล้ว จมมิดแล้ว จมมิดด้ามแล้ว จมมิดด้ามแล้ว อ้าว บัวพ่อตายแล้ว อ้าว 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 ตักบัวขึ้นมาแล้ว อ้าว โอ้ย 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 จมละ จมละ จมมิดละ จมละ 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 ได้ปลาไหมครับ ไหนให้ยายดูหน่อย เอามาให้ยายดูหน่อยครับ ไหนให้ยายดูสิ ให้ยายดูหน่อยครับ เฮ้ย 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 ตาย ตาย ตายแล้ว ไหนให้ยายดูหน่อย มาหายายเลย ออดี้มา ดี้ครับ ออดี้มาละ อย่า อย่า